วันนี้ถ้าคุณกำลังเจอเรื่องราวของมือที่3เป็นกำลังใจให้นะคะ สิ่งหนึ่งเลย สิ่งสำคัญสำหรับตัวคุณเลย คุณต้องยืนหนึ่งในที่ของคุณแบบมีความสุขให้ได้ค่ะ คุณต้องมีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ คุณต้องเป็นพลังงานที่สูงให้กับชีวิตตัวคุณค่ะ คุณต้องเห็นตัวเองเป็นคนที่มีค่าที่สุดค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะ ถ้าคุณลดค่าและถ้าคุณไปวิ่งไล่ตามอะไร แล้วถ้าคุณไปสืบไปส่องไปทำร้ายเท่ากับคุณทำร้ายตัวเอง วันนี้การทำร้ายตัวเองคือการที่ทำให้คุณเจ็บปวดและลดคุณค่าตัวเองลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมโค้ชพูดง่ายจังเลยคะวันนี้หนูอยากจะฝึกอยู่ในสนามแบบไหน สนามพลังงานบวกหรือสนามพลังงานลบ คุณอยากจะเป็นแบบไหน ถ้าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่ง คุณอยากจะเป็นคนที่เป็นผู้เลือกหรือเป็นผู้ถูกเลือก คุณต้องเป็นผู้เลือกให้ตัวเองให้ชัดเจนก่อน คุณต้องเป็นที่หนึ่ง คุณไม่ต้องไปลงเล่นกับอะไรทั้งสิ้น คุณทำตัวเองให้ดูดีขึ้น ให้สวยขึ้น พัฒนาตัวเอง ทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าสิ่งสิ่งนั้นคู่ควรกับคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้คุณออกไปจากชีวิตเขา แต่ถ้าสิ่งสิ่งนั้นไม่คู่ควรกับคุณ มันจะถูกดีดออกไปเอง ทั้งสองคนนั้นจะถูกดีดออกจากชีวิตคุณเอง หน้าที่อย่างเดียวของคุณคือ กลับมาโฟกัสชีวิตตัวเอง กลับมาทำตัวเองให้มีความสุข กลับมาเปลี่ยนโฟกัสชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น กลับมาทำพลังงาน energy ของตัวเองให้เป็นพลังงานบวก ให้เป็นพลังงานเบิกบานในชีวิตแต่ละวันแต่ละวันให้ดีขึ้น ฝึกตัวเองที่อยู่ในคลื่นที่มันดีมากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนเปลี่ยนตรงนี้ได้ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนและมันจะมีทิศทางในการแก้ไขได้เสมอ อย่าบอกว่ามันยาก มันไม่มีอะไรคำว่ายากหรอก อย่าบอกว่าจะทำได้หรอ ทำได้ค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจ วันนี้คุณต้องตัดสินใจให้ตัวเอง อยู่เหนือปัญหา ทำตัวเองให้สูง ทำจิตใจตัวเองให้สูง ทำพลังงานตัวเองให้ดี เข้าใจตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้ได้ และทุกอย่างคุณจะสามารถแก้ได้ อะไรที่มันใช่ มันยังใช่ แต่อะไรที่ไม่ใช่จะถูกดีดเพื่อคุณจะเจอสิ่งที่มันคู่ควรรักแท้ของคุณจริงๆ เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์ค่ะ